สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนเพื่อนๆถักที่รองแก้วค่ะ ที่รองแก้วรูปดอกไม้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้แอดมินทำไว้สอง สองขนาดนะคะ แต่ว่าใช้แพทเทิร์นเดียวกันนะคะ แล้วก็ขนาดแบบเล็กเนี่ยแค่เพิ่มแถวไปอีกแถวหนึ่งนะคะ ก็จะได้ขนาดแบบนี้นะคะ ขนาดใหญ่แบบนี้ แล้วก็จะเป็นที่รองแก้ว เนี่ยค่ะ ถ้าเป็นอันเล็กก็จะวางได้ พอดีนะคะ โผล่ตัวกลีบมานิดนึงนะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็อุปกรณ์นะคะ ที่แอดมินจะใช้วันนี้นะคะ เพื่อนๆ จะใช้ไหมพรมสี่พายค่ะ ของแอดมินใช้เป็นยี่ห้อ Eagle นะคะ แต่ว่าตัว ตัวที่รองแก้วอันนี้ค่ะ แอดมินจะใช้เป็น ไหมพรมสองเส้นคู่แบบนี้นะคะนี่ค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัว ตัวใบตัวใบนี้นะคะแอดมินก็ใช้เป็นไหมพรมสี่พายเหมือนกัน แล้วก็ จับเป็นเส้นคู่นะคะ ถักด้วยเส้นคู่ค่ะ แล้วก็เข็มที่เข็มถักที่จะใช้วันนี้นะคะ ก็จะเป็นเบอร์ห้าค่ะ ใช้เป็นเข็มขนาดใหญ่หน่อยนะคะ มันจะได้เกี่ยว มันจะได้เกี่ยวไหมพรมได้ได้หมดนะคะเนี่ยค่ะ วิธีการเลือกเลือกเข็มอะค่ะ เพื่อนๆก็ดูก็ได้ค่ะว่าจับเขามาเกี่ยวกับไหมพรมแบบนี้ค่ะ ว่าเขาเกี่ยวได้หมดไหมนะคะ อันนี้แอดมินใช้เป็นสองเส้นควบก็เลยต้องใช้เข็มเบอร์ใหญ่ขึ้นนิดนึงนะคะ แล้วก็อุปกรณ์อื่นที่จะมีนะคะ ก็จะมีเข็มเย็บค่ะ เข็มเย็บนะคะ ตัวนี้เราไม่ต้องใช้ยัดใยนะคะ แล้วก็ส่วนตรงกลางอะค่ะ ที่เป็นตัวเกสรนะคะ เพื่อนๆก็ใช้เศษนะคะ เศษไหมค่ะ สีอะไรก็ได้นะคะ ที่เพื่อนๆมีอะค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้นะคะ ยังไงก่อนที่จะเราเราจะไปเริ่มถักกันนะคะ แอดมินรบกวนเพื่อนๆนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้กับแอดมินนิดนึงนะคะ มาค่ะ เราเตรียมอุปกรณ์แล้ว แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มถักกันได้เลยค่ะ เริ่มต้นนะคะ เพื่อนๆก็พันไหมมาที่นิ้วนะคะ คล้องไหมเป็นวงกลมค่ะ ที่รองแก้วแผ่นนี้นะคะ หลักๆก็จะถักด้วยสัญลักษณ์ F นะคะ วิธีการถัก F นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆถักตามแอดมินไปก่อนนะคะ แทงเข็มเข้าไปในวงกลมแบบนี้นะคะ ควักไหมเข้ามาค่ะ แล้วก็ถักโซ่นะคะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ จับด้ายไว้แบบนี้นะคะ ตัววงกลมก็ยังอยู่ในนิ้วอยู่นะคะ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆพันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แทงลงไปในวงกลม ควักไหมมา เราจะได้ทั้งหมดสามห่วงใช่ไหมคะ เราจะปลดทีละสองห่วง นะคะ อันนี้คือการถักสัญลักษณ์ F นะคะ เราจะทำแบบนี้ค่ะ ทั้งหมด สิบห้า ครั้ง สิบห้า F นะคะ ตรงที่ขึ้นโซ่ไว้เราไม่ต้องนับนะคะ เราจะนับแค่ตัวที่เราถักด้วยตัว F นะคะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แทงเข็มลงไป ควักไหมมา ได้สามห่วง ปลดทีละสอง นี่ค่ะ เวลาดึงนะคะ ดึงงานขึ้นแบบนี้ค่ะ ก็คือดึง ดึงให้มันเสมอกัน นี่ค่ะ อันนี้สามแล้วนะคะ แล้วก็สี่ ตัววงกลมก็ยังอยู่นะคะ แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ให้มันปล่อยไหมก่อน ต่อไป F ที่ห้านะคะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะคะ เดี๋ยวมันดึงตรงนี้นิดนึง จริงๆเราจะต้องรูดให้เขาติดกันนะคะ แต่อันนี้ดึงไว้ก่อน สิบแล้วนะคะ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ แล้วก็ สิบห้านะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนที่เราจะปิดนะคะ เพื่อนๆดึง ดึงเส้น เส้นสั้นเมื่อกี้ค่ะ ตอนที่เราเริ่มที่เราพันไว้กับนิ้วเราอะค่ะ รูดเลยค่ะ งานเขาก็จะชิดเข้าหากันนะคะ พยายามดึง ดึงให้แน่นที่สุดอะค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว เราจะถักแบบปิดงานนะคะ เพื่อนๆแทงเข็มไปที่โซ่ ตอนที่เราขึ้นโซ่ไว้สามอะค่ะ แทงไปที่โซ่ที่สามนะคะ แล้วก็ควักไหมมาแล้วก็ลอดห่วงแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะได้ วงกลม แถวแรกนะคะ ทีนี้ ชิ้นที่แอดมินกำลังถักอะค่ะ เพื่อนๆ ถ้าเทียบกับ กับตัวที่ทำไว้แล้วอะค่ะ ตัวชิ้นอันใหม่เนี่ยมันจะดูใหญ่กว่านะคะ เพราะว่า ชิ้นเดิมเนี่ยค่ะ แอดมินใช้เป็นเข็มเบอร์สี่นะคะ แต่เป็น เป็นไหมสองเส้นเหมือนกันนะคะ ทีนี้พอเพิ่มใหม่ พอเพิ่มเข็มมาเป็นเบอร์ห้าค่ะ ตัวชิ้นงานก็อาจจะใหญ่ขึ้นนิดนึงนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาถักต่อนะคะ ต่อไปแถวที่สองเนี่ยค่ะ เราก็จะถักด้วย F เหมือนกัน แต่เราจะถัก F ลงไปในช่องเดียวกันเนี่ยทั้งหมด สอง F ก็คือ เอ่อ เพิ่ม เพิ่มขนาดของงานนะคะ อ่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ เพื่อนๆถัก โซ่ขึ้นไปก่อน สาม โซ่ สอง สาม นะคะ แล้วก็พันหัวเข็ม ทีนี้ ไหมตอนที่เริ่มต้นนะคะ ให้เพื่อนๆเอามาพาดไว้ตรงกลางแบบนี้ เดี๋ยวเราจะเริ่มถัก F ลงไปนะคะ ถักลงไป F ทั้งหมด สอง F ในช่องเดียวกันนะคะ นี่ค่ะ ไหม ไหมตอนเริ่มต้นนะคะ แทงช่องถัดมาเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ถัก F หนึ่ง แล้วก็ถัก F ที่สอง ลงไปในช่องเดียวกัน จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ไหมที่เริ่มต้น แล้วก็แทงช่องถัดไป ถัก สอง F ในช่องเดียวกัน หนึ่ง แล้วก็สอง เนี่ยค่ะ เพื่อนๆถักซ้ำนะคะ แบบนี้ค่ะ จนครบแถวเลยเนี่ย เราก็จะได้ทั้งหมด เอ่อ สิบห้า สิบห้า คู่ F นะคะ นะคะ ตอนนี้เราทำมาได้สามแล้วนะคะ ที่เหลือเพื่อนๆถักต่อนะ จนรอบนะคะ ก็จะได้ สิบห้า คู่นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาปิดงานตรงนี้กันนะคะ อ่า นี่ค่ะ ได้ สิบห้า คู่แล้วนะคะ เราก็จะมาปิดงานด้วยการแทงไปที่โซ่ที่สามเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ควักไหมมาลอดห่วงแบบนี้นะคะ ในส่วนของไหมที่เราซ่อนไว้เนี่ยค่ะ แอดมินก็จะซ่อนไว้จนหมดแล้วนะคะ ต่อไปแถวที่สามนะคะ แถวที่สาม เราจะถักทั้งหมด เอ่อ เราจะทำตัวนี้ค่ะ ขึ้นกลีบดอกนะคะ ทั้งหมด รอบงานเนี่ยจะได้ทั้งหมดห้าชุดนะคะ ชุดแรกนะคะ ถักเพื่อนๆแทงแบบนี้ค่ะ แทงไปที่หลักถัดมานะคะ ถัดไปอะค่ะ ควักไหมมาแล้วก็ลอดห่วง ก็คือถัก C นะคะ เสร็จแล้วพันหัวเข็มหนึ่งครั้งค่ะ แทงมาที่ หลักถัดมานะคะ ควักไหมขึ้นมาให้ได้สามห่วง มันจะคล้ายๆตัว F เมื่อกี้ค่ะ แต่คราวนี้เราจะรวบหมดเลย ก็คือสัญลักษณ์ T นะคะ แล้วก็ถัก ถัก F คู่อะค่ะ เป็น V นะคะ ก็คือ F สองครั้งอะค่ะ ทำทั้งหมดสาม สามช่องนะคะ พันหัวเข็ม ถัก F ที่หนึ่ง คู่กันนะคะ ลงหลักเดิมนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็อีกสองครั้งนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ได้ F สามคู่แล้วนะคะ แล้วก็หลักถัดมานะคะ ถัก T ค่ะ นี่ค่ะ เนี่ยเราก็จะได้ หนึ่ง หนึ่งกลีบนะคะ ต่อมาเราก็จะเริ่มถัก กลีบถัดไปนะคะ เราก็จะถักด้วย C ก่อน แทงเข็มไปแล้วก็ควักไหมมาลอดห่วงแบบนี้ค่ะ เห็นเป็นโค้งแล้วนะคะ เดี๋ยวทำให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะคะ ถัก T พันหัวเข็ม แทง แล้วก็รวบเลยนะคะ แล้วก็ถัก F คู่ทั้งหมดสามคู่ หนึ่ง แล้วก็ สอง แล้วก็สาม นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็พันหัวเข็มแล้วก็ T ใช่ไหมคะ รวบเลย แล้วก็ตามด้วย C นี่นะคะ มีผม นี่ค่ะ นี่ก็จะได้สอง สองกลีบนะคะ เพื่อนๆทำแบบนี้ค่ะ เหลืออีกสามนะคะ ก็จะครบแถวนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาถักต่อกันค่ะ ถักซ้ำเลยค่ะ เหลืออีกสามกลีบนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆถักมาจนถึงกลีบสุดท้ายแล้วนะคะ แล้วก็แอดมินก็จะปิดด้วย C นะคะ ต่อไปแถวที่สี่นะคะ แถวที่สี่เราก็จะ เริ่มต้นด้วย C ค่ะ แทงไปที่หลักแรกของกลีบนะคะ แล้วก็ควักไหมมา แล้วก็ลอดห่วงแบบนี้นะคะ หลักถัดไปถัก X ค่ะ X คือ แทงเข็มลงไปแล้วก็ควักไหมขึ้นมาได้เลยนะคะ ได้เป็นคู่แบบนี้แล้วเราก็รวบนะคะ เสร็จแล้ว เราก็จะถักด้วย T นี่ค่ะ T ต่อนะคะ แล้วก็จะตามด้วย F คู่ทั้งหมดสี่คู่ค่ะ อันนี้คู่ที่หนึ่ง คู่ที่สอง คู่ที่สาม คู่ที่สี่ แล้วก็ตามด้วย T นะคะ T แล้วก็ X ค่ะ เราก็จะได้กลีบโค้งขึ้นมาอีกนะคะ แล้วเราก็จะถักซ้ำอีกสี่ชุดนะคะ ด้วยการถัก C ก่อน แล้วก็ตามด้วย X แล้วก็ T แล้วก็ F ทั้งหมดสี่คู่นะคะ คู่ที่หนึ่ง คู่ที่สอง คู่ที่สาม คู่ที่สี่ แล้วก็ T แล้วก็ X นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้สองกลีบแล้วนะคะ ที่เหลือเพื่อนๆก็ถักต่ออีกสามนะคะ อีกสามกลีบนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาปิดงานกันค่ะ นี่ค่ะ ได้ครบห้ากลีบแล้วนะคะ ทีนี้ อย่างที่แอดมินบอกอะค่ะ เนื่องจากเปลี่ยนเข็มนะคะ ให้เป็นขนาดใหญ่ขึ้นเนี่ย ไซส์มันก็จะได้แบบใหญ่กว่านะคะ ถ้าเพื่อนๆโอเคกับขนาดนี้แล้วนะคะ เราก็เอาเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ แอดมินก็จะปิดงานเอาแค่นี้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าดูทรงแล้วอะค่ะ ก็ได้ขนาดตามที่ต้องการนะคะ ทีนี้เวลาปิดงานนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือช่องที่แอดมินถัก C แล้วนะคะ ถัก C สุดท้ายแล้วอะค่ะ เพื่อนๆดึงไหมขึ้นได้เลยค่ะ ดึงแบบนี้นะคะ เดี๋ยวแอดมิน อ๋อ ลืมบอกเพื่อนๆเนาะ เราต้องมีกรรไกรด้วย แล้วก็ตัด ตัดได้เลยนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวจะซ่อนไหมนะคะ เย็บซ่อนไหมก่อน เดี๋ยวเราค่อยถักใบไม้ต่อนะคะ เพื่อนๆก็เอาเข็มนะ เข็มที่รูใหญ่นิดนึงนะ สามารถคล้องไหมได้เนี่ยค่ะ อันนี้หันหลังนะคะ หันหลังมาแล้วก็มาแทง แทงที่ช่องที่อยู่ใกล้ๆนะคะ แล้วก็ขมวดปมนี้ ขมวดปมปมหนึ่ง แล้วแอดมินจะแทงเข็มเข้าไปซ่อน ซ่อนในลาย ลายถักอะค่ะ ลายที่เราถัก นี่ค่ะ นี่ค่ะ แทงเข้าไปซ่อนไว้ในนี้นะคะ นะคะ ซ่อนตอนประมาณนี้ก็พอค่ะ ค่ะ เดี๋ยวต่อไปเรามาถักตัวใบไม้กันนะคะ ตัวใบไม้นะคะ เพื่อนๆก็จับไหมสีเขียวมานะคะ ใบไม้เราจะเริ่มถักด้วยโซ่นะคะ หกโซ่ค่ะ พันไหมไปที่นิ้วเป็นวงกลมก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ควักไหมมาถัก ดึง อันนี้ล็อกไว้นะคะ แล้วก็ค่อยขึ้นโซ่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หกนะคะ เสร็จแล้วเราจะถักกลับ เพื่อนๆถักกลับมา อันนี้คือหก ห้า เรามาแทงใน แทงลงในโซ่ที่สี่ แทงกลับนะคะ เราอยู่ที่หก ถอยมาอีกห้า แล้วก็ถอยมาอีกที่สี่ ถัก X นะคะ ถัก X แล้วก็พันหัวเข็ม ถัก F ค่ะ ช่องถัดมาถัก X ถัก X นะคะ ช่องสุดท้าย ถักด้วย X สาม X ลงในช่องเดียวกัน หนึ่ง X สอง X สาม X นะคะ หลักถัดไป ถัก X ค่ะ ถักกลับนะคะ ถัก X หลักถัดไปถัก F เราเหลือหลักสุดท้ายนะคะ เราก็ถักด้วย X ค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ส่งใบไม้แบบนี้นะคะ ปิดงานนะคะ ด้วยการแทงเข็มไปที่หลักแรกอะค่ะ หลักแรกนะคะ แล้วก็ควัก ไหมมาลอดห่วงแบบนี้ เราก็ได้ใบไม้แล้วเราก็ดึงเลยค่ะ ดึงไหมแบบนี้นะคะ ดึงประมาณนี้ค่ะ ประมาณคืบนิดๆ แล้วก็ตัด ตัดได้เลย ทีนี้ ไหมตอนที่เราเริ่มต้นไว้เนี่ยค่ะ เราก็ตัดตัดออกนะคะ แล้วเพื่อนๆก็เอามาร้อยกับเข็ม ด้านที่มีลายนะคะ อยู่ด้านบนค่ะ เราจะติดใบตรงไหนก็ได้นะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ แล้วแต่เลย เดี๋ยวแอดมินเอาช่องนี้ละค่ะ ทีนี้วิธีการเย็บใบนะคะ ก็ แทงเข็มเข้าไปในลาย ลายที่เราถักในส่วนของสีชมพูได้เลย ดูให้ลายของใบอะค่ะ อยู่ด้านหน้านะคะ อันนี้คือด้านหลัง เราก็มาเกี่ยวกับใบ แค่นี้ก็ติดกันแล้วค่ะ หลุดกล้องนะคะ โทษทีนี่ค่ะ ติดกันแล้วเพื่อนๆก็ ปิดงานนะ ขมวดปม เราสามารถที่จะซ่อนซ่อนไหมไปตามลายถักในส่วนของสีชมพูได้นะคะ แล้วก็แทง หามุม แทงซ่อนนะคะนี่ค่ะอันนี้ก็จะมาซ่อนด้านนี้ก็ได้ นี่ค่ะแทงเข้าไปตามลายถัก ซ่อนแค่นี้ค่ะแล้วก็ตัด ตัดไหมทิ้ง ค่ะ เดี๋ยวต่อไปเหลือส่วนสุดท้ายนะคะมาปักเกสรกันค่ะ ในส่วนของเกสรนะคะแอดมินจะใช้เป็นไหมพรมสีแดงนะคะใช้เป็น เอาไปปักแค่เป็นแบบเส้นเดียวนะคะนะคะเพื่อนๆก็ตัดมาสักสาม สามสี่คืบสามสี่คืบมือนะคะแล้วก็ขมวดปม ร้อยเข็มแล้วก็ขมวดปม ขมวดปมนี่ขมวดให้แบบ ใหญ่นิดนึงนะคะ แล้วก็ถ้ามันมีเศษ โผล่มาตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวนะแอดมินใช้ กรรไกร นะคะ เพื่อนๆก็ตัด ตัดให้มันติดกับปมเลยค่ะ เราจะให้เหลือแค่แค่ตัวปมนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาแทงเข้าไปที่ด้านหลัง นะคะ แบบนี้นะคะ เราจะทำให้เป็นห้าแฉกใช่ไหมคะ เพื่อนๆก็แทงลงไปแบบนี้ แล้วตอนตอน พอแทงเข้ามาด้านตรงขอบนี้แล้วค่ะ แล้วก็แทงกลับไปที่รูเดิมนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ มาแทงอีกหนึ่งแฉก แทงกลับไปที่รูเดิม สองแล้วนะ นี่ค่ะ สาม สี่ แล้วก็แฉกสุดท้ายค่ะนี่ค่ะ พลิกกลับมาด้านหลังนะคะ เอาเข็มมาคล้องกับ ช่องช่องไหนก็ได้ค่ะ ช่องหนึ่งค่ะ แล้วอันนี้ก็จะปิดงานเลยนะคะ แล้วเราก็จะยัดไอ้รูไอ้ปมเนี่ยค่ะ เข้าไปในรู นะคะเช่นเดียวกันค่ะ แอดมินก็จะซ่อนไปตามลายถักของ สีชมพูนะคะ แค่นี้พอค่ะ อันนี้คือด้านหลังนะคะ นะคะ เราก็จะได้ที่รองแก้วมาใช้อีกหนึ่ง หนึ่งอันนะคะเนี่ยค่ะ เพื่อนๆก็เลือกสีสันได้เลยนะคะ เราอยากจะถักเป็น สีอะไรยังไงนี่แล้วแต่เลย โดยส่วนตัวแอดมินนี่ก็จะเอาแบบไหมพรมที่มันแบบเหลือไม่เยอะอะค่ะ เอามาใช้ถักนะคะ แล้วก็ ก็จะได้ชิ้นงานออกมา เราก็จะได้ที่รองแก้วนะคะ สวยงามค่ะ เพื่อนๆลองถักกันดูนะคะ ยังไงแอดมินรบกวนนะคะ อย่าลืมนะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันนิดนึงนะคะ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะ มีความสุขสนุกกับงานถักนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ